ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือด้านการพัฒนาของสถานทูตเยอรมันประจำกรุงเทพมหานคร มีการส่งเสริมโครงการขนาดเล็กหลายโครงการ โดยการจัดตั้งขึ้นเป็นกองทุน มีงบประมาณประมาณ 5,000 ถึง 10,000 ยูโร ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอโครงการหมู่บ้านบนภูเขาตามแนวชายแดนระหว่างไทยและพม่า ตามกบสีเขียวตัวนั้นไป นั่นคือสิ่งที่คนขับรถของสถานทูตเยอรมันถูกบอกไว้ จุดเริ่มต้นของการเดินทางทุกอย่างดูปกติ และเปลี่ยนไปเมื่อกระป๋องนมกระป๋องแรกได้ถูกเรียงรายขึ้น ตามถนน
Und hier geht es dann in die Berge hinein, in
ปลายทางของการเดินทางครั้งนี้เป็นชุมชนที่ไม่มีชื่อเรียก ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่า คาร์ล อาดัม และมิเชล โบเดอร์ อยู่ในการแสวงหาโครงการใหม่เพื่อการพัฒนา ไม่มีวี่แววของถนนคอนกรีต หรือสะพานในอุทยานแห่งนี้ เป็นครั้งแรกที่รถ SUV มีความจำเป็น เมื่อมาถึงในหมู่บ้านบนภูเขา ได้มีการต้อนรับอย่างอบอุ่น
Ja.
ที่นี่เราเห็นศูนย์ของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นจุดนัดพบของเด็กๆด้วย บ้านทุกหลังถูกสร้างด้วยไม้ไผ่ มีแต่เฉพาะโรงเรียนอนุบาลเท่านั้นที่ถูกสร้างด้วยปูน สถานที่ที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดของที่นี่ คือระบบพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์
Da dürfen da
ดื่มด้วยค่ะ
Oh, kann man sogar trinken.
มิเชล โบเดอร์ จากมูลนิธิฮาเฟนเยอรมนี ได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการใหม่ในนามของสถานทูตเยอรมัน คือให้บ้านแต่ละหลังมีไฟฟ้าใช้เป็นของตัวเอง สหกรณ์หมู่บ้านที่อยู่ตรงใจกลางของชุมชนก็เช่นกัน แม่น้ำเป็นแหล่งน้ำแห่งเดียวที่มี ต้องผ่านเส้นทางที่สูงชันถึงจะสามารถไปถึงแม่น้ำนั้นได้ มิเชล โบเดอร์ได้บันทึกไว้ ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์คือสิ่งเดียวที่ใช้ได้ณเวลานี้ อย่างไรก็ตาม เกือบทุกบ้านในชุมชนยังคงไม่มีน้ำประปาใช้ สรุปงานกับคาร์ล อาดัม เจ้าหน้าที่ของสถานทูตเยอรมัน พวกเขาคิดว่าควรจะต้องติดต่อกับหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำด้วย
So, wir haben auf dieser Seite gesehen, das ist jetzt der Bereich, der mit Fahrzeugen erreichbar ist,
Ja, richtig.
dass zum Teil eben Elektrizität schon vorhanden ist. Die meisten Häuser sind aber nicht beleuchtet.
Mhm.
Es gibt keinerlei Elektrizität von außerhalb. Und da würde ich halt sagen, dass wir gerade hier diesen Bereich und natürlich auch das, was jetzt auf der anderen Seite des Flusses liegt, mit Solarzellen ausstatten,
Ja.
<clears throat> dass wir wenigstens einen Großteil der Häuser beleuchten können.
Ja.
Darüber hinaus wäre zu überlegen, ob wir eine solarbetriebene Gleichstrompumpe installieren, um das Wasser drüben auf der anderen Seite auch hochzupumpen. Denn das Wasser aus dem Fluss, das hat jetzt zwar Generationen gereicht, um die Menschen hier zu versorgen, aber es ist Oberflächenwasser und es kann trotzdem eben mit Bakterien belastet sein.
Aha.
Von daher, und gerade auch in der Regenzeit wird es nicht so klar sein wie jetzt,
Ja.
dass wir dann auch eine Möglichkeit haben, dieses Trinkwasser hier zu filtern und das den Menschen dann eben auch in besserer Qualität zukommen zu lassen.
สภาพความเป็นอยู่ในหมู่บ้านมีลักษณะคล้ายกับยุคหิน ดังนั้นคำถามที่ยังคงอยู่คือ พวกชาวบ้านจะใช้สิ่งแปลกใหม่นี้หรือไม่
Es macht keinen Sinn, wenn hier die Bevölkerung eben sagt, wir haben jetzt die ganze Zeit das Wasser so konsumiert, wir brauchen die Filter nicht und lassen sie also ungenutzt in der Ecke stehen.
Ja. Ja. Ja.
Dann ist das vergebene Liebesmühe. Also wenn, dann muss da eben auch schon ein bisschen Wille von der Bevölkerung da sein, die zu nutzen.
Ganz genau.
มิเชล โบเดอร์ จะเป็นผู้ดูแลโครงการนี้ในนามของสถานทูต ตราบใดที่โครงการนี้สำเร็จ มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชุมชน คนที่เกษียณแล้วยังคงมีงานจำนวนมากที่ต้องทำ